สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรพรรณ วังงามกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพามาเรียนสระเหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้เราจะเรียนสระอะไรกันเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะสระที่เราจะเรียนก็คือสระตัวนี้ค่ะ นักเรียนพอจะคุ้นๆบ้างไหมคะ ว่าเป็นสระอะไร สระตัวนี้เราเรียกว่าสระเออ สระเออออกเสียงเออ สระเออออกเสียงเออ อเออเออ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะอเออเออ อีกหนึ่งรอบนะคะอเออเออ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สระเออนะคะ การเขียนของเขาก็คือ จะมีสระเออยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือสระเอคุ้นๆไหมคะ แล้วก็จะมีตัวออ่างปิดท้ายนะคะ แล้วตัวพยัญชนะเราอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวพยัญชนะก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ไงคะ เหมือนกับคำนี้ค่ะนักเรียน ออ่างตัวแรกคือตัวพยัญชนะ ออ่างตัวที่สองคือส่วนประกอบของสระเออนะคะ เราจึงออกเสียงว่าอเออเออนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปฝึกอ่านคำที่มีสระเออกันนะคะ นักเรียนต้องออกเสียงตามครูด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ จอเออเจอ รอเออเรอ ทอเออเธอ ออำอำพอเออเพอ อำเภอ ตออัวตัว ทอเออเธอ ตัวเธอ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ จอเออเจอ ทอเออเธอ เจอเธอ จอเออเจอ ดออีดี เจอดี อเออเออ อออเอออ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนสระเออในคลิปนี้ ถ้าใครยังอ่านไม่คล่อง ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ เปิดคลิปดูซ้ำๆได้เลยค่ะ คุณครูไม่ว่านะคะ และนักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วก็อ่านส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับสระเออในวันนี้นะคะ ลักษณะการเขียนก็คือ มีสระเออยู่ข้างหน้า ตามด้วยตัวพยัญชนะต้นและมีออ่างนะคะ ตัวพยัญชนะต้นจะอยู่ระหว่างกลางสระเอกับออ่างนะคะ นั่นก็คือสระเออนั่นเอง สระเออออกเสียงเออ นักเรียนอย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ